เดี๋ยวจะพามาตัดเห็ดนะคะ ตัดขาเห็ดไก่ อ่า เริ่มจากเห็ดไก่นะคะ เห็นกันไหมคะ เนี่ยพี่น้อง ตอนนี้ห้าทุ่มกว่าแล้วนะ <laughs> ดึกแล้วนะคะ ว่าเห็ดน้ำเห็ดนี่แหละค่ะ เพื่อไปเพื่อมา อันนี้เป็นเห็ดไก่นะคะทุกคน เนี่ย ก็พอได้อยู่ สวย อันนี้จะลวกนะคะ ไม่รู้จะวางจุดไหนทุกคนถึงจะได้เห็นชัดๆ อันนี้เธอดอกใหญ่มาก เห็ดไก่กะบ่หลายค่ะปีนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกเขาโดนฝนเน่าไปเสียดาย ผึ้งขาลาย ขาลายสวยๆ ดอกสวยมากเลยทุกคน อ่อนๆ อ่อนมากอันเนี้ย อันนี้เห็นไปแล้วเนาะ อันนี้ตัดออกซะ พวกนี้จะลวกนะคะ ได้อยู่เด้อ <laughs> ได้กินน้ำเขาอยู่ เนี่ย อันนี้จะลวก อันนี้เอาแต่ขาเขามาพี่น้อง <laughs> เสียดาย กระรอกเอาไปกิน ก็เลยเอาขาเพิ่นมา คลิปเก็บเห็ดฝนอาจจะมีบางช่วงบางตอน ใช้เสียงเพลงเด้อพี่น้อง เพราะว่าบางที่ฝนก็บ่ได้เว้า เพราะว่ายุ่งหลายฝนรำคาญ และที่สำคัญในเสียงรถนะคะ เสียงรถมันดังค่ะ เพราะว่ามันเขาเจ้าเฮ็ดถนนอยู่ค่ะ มันบ่ไกลจากถนนใหญ่ เขากำลังทำถนนอยู่ตรงใกล้ๆกับที่เราเก็บนะคะ อืม จะมีเสียงไอ้นี่นะคะ เสียงเครื่องตากเห็ดนะคะ เสียดายตัดเบาๆสวยมากดอกนี้ทุกคน แน่นปึ๊กเลยตัวนี้ ดีใจมาก มีอีกนะคะ โอ้ พี่น้อง <laughs> แบ่งกับกระรอกมันแอบเอาไปกินพี่น้อง แต่ว่าสวยนะ ได้อยู่นะ เนี่ย เห็นบ่ โอ้ย ดอกนี้งาม นี่ขนาดโดนแทะนะคะ กินได้ฟองน้ำยังโอเคอยู่ อันนี้ก็เห็นบ่พี่น้องนี่ ตัวนี้กับตัวเนี้ย คนละพันธุ์กันนะคะ เขามีชื่อคนละชื่อนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้นะคะ เขาจะมีความแตกต่างกันนะคะ สองตัวเนี้ยดูคล้ายกันนะคะ แต่แต่แต่เขามีชื่อคนละชื่ออะ อืม นี่ได้สองดอกแบบนี้พันนี่ พันนี่สิขา ขาสิตันขนาดเลยค่ะตัวนี้ เพราะว่าผมมีในหนังสือ มีแล้วก็มีรูปให้ดูค่ะ มันก็ยังพยายามที่จะเบิ่ง เอ๊ะ มันก็ดูคล้ายกันนะ แต่ที่ไหนได้มันคนละชื่อค่ะ ดูตัวนี้นะคะ โอ้โห ขาเขาใหญ่เลยนี่ จนนึกว่าผึ้งหวานพอแล้วนี่พี่น้องเนี่ย ขาอ้วนเลยอะโอ้ย อ่อนพร้อมเด้อนี่ อ่อนอ่อนนี่นี่พี่น้องแบบนี้ ถ้าเป็นขาลายธรรมดานะเพิ่นแข็งได้แบบนี้ค่ะ แต่นี่ดูแบบอ่อนมาก แบบนี้ผมบ่ค่อยเจอค่ะ โดนๆเจอเทื่อหนึ่งพันเนี่ยอืม แต่เวลาลวกนะ ผมก็สิขูดเขาออกก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าผมอยากให้เขาสวยๆนะ มันจะไม่โยนทิ้งอย่าง <laughs> จะไม่โยนลงหม้อแบบนี้นะคะ จะขูดอีกรอบ เขาจะได้เป็นสวยๆอ่ะ จะได้ดูน่ากินนะคะ นี่ อันนี้ก็ขาผึ้งหวานเสียดาย ดอกเข้าไปแล้วแต่ขาเขายังโอเคเนี่ย ขานี่แบบ แน่นมาก โอ้ยพี่น้องสะออนขาเขาแหม โอ้ย ผึ้งหวานปีนี้แบบว่าออกแบบประปรายอ่ะพี่น้อง ไปเห็นแบบว่า ผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่ามันมันเน่าอ่ะนะมันเป็นรา อืมเสียดาย อันนี้จะเอาไปลวกนะคะ อันนี้ดอกผึ้งขาลาย ผึ้งขาลาย ผึ้งหวาน <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ขาลาย มีอีกไหมผึ้งหวานมีอีกไหม นี่ขาลาย มีอีกหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าอันนี้ ตัดมาแล้วจากในป่า อันนี้เป็น อ่า เห็ดน้องไก่นะคะ แต่ว่าอีกอีกที่ตรงที่อีกที่หนึ่งที่กอใหญ่ๆนะบ่ทันได้ไปค่ะ ไกล แต่ก็พยายาม รอพี่ไม้ว่างอยู่ค่ะ เพราะว่าเพื่อไปเพื่อกลับนั่นแหละมันไกลเนาะพี่น้อง ปีนี้เขางานยุ่งอ่ะ ปีโควิดเนี่ยอะไรมันก็วุ่นวายไปหมด อันนี้ก็บอกเคยบอกไปแล้วเนาะรสชาติคือเห็ดไอ้นางรมคือเห็ดไอ้อิหยังก็ อะไรในห้างน่ะ เห็ดกระป๊อกในห้างน่ะบ้านเฮาน่ะ อันเดียวกันนั่นแหละรสชาติเดียวกันเลยแหละ ลื่นๆเหมือนกันน่ะ กรอบๆลื่นๆเหมือนกันน่ะ ตัดแบบนี้เลย Fried chicken mushroom. แล้วก็ได้เห็ดแครอทมาสองดอกค่ะ <laughs> เห็ดแครอท แครอทนี่ก็แซ่บแซ่บพี่น้อง ที่แม่นได้หน่อย ที่แม่นออกหน่อย เสร็จแล้วก็ได้ไปได้เห็ดอันนี้มานี่เห็ดนี้ก็เป็นอีกเห็ดชนิดหนึ่งที่แบบไม่ค่อยมีอะค่ะ แซ่บด้วยเห็ดอันนี้ก็ดีโอเคนะคะทุกคนนี่ก็ยังมีอีกค่ะ เดี๋ยวจะไปตัดต่อนี่ค่ะ ไม่ไม่เยอะหรอกค่ะ แล้วก็นี่เดี๋ยวจะเอาไปลวกค่ะ ยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนี่ค่ะ อันนี้คือล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างน็อกน้ำเย็นนะคะ อยู่อยู่เมืองนอกดีอย่างมีน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ล้างไปประมาณสามน้ำค่ะ ล้างแล้วก็มีตะแกรงแบบนี้ค่ะ มันจะได้ล้างสิ่งสกปรกนะคะ อันนี้คือเห็ดแครอทนะคะ Orange delicious fried chicken mushroom and uh, orange bird bolete king bolete ไอเห็ดคิง อันนี้เห็ดบลูวิท ได้มาหนึ่งดอกค่ะ แล้วก็อันนี้เห็ดไอ นั่นแหละที่เก็บมานะ <laughs> บ่ขาลายเป็นแต่แซ่บนะพี่น้อง อร่อยนะขาลายเนี่ย ก็ได้นี่แหละค่ะที่แบ่งไว้ อันนี้คือจะเก็บลวกสดๆนี่แหละค่ะเก็บใส่ช่องแช่แข็งนะคะ โอเคค่ะยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนจริงๆแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ เที่ยงคืนกว่าแล้วนะทุกคน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Good night ค่ะ